คลิปนี้พามาเที่ยว อุทยานบัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ให้ดูภาพบรรยากาศโดยทั่วไป เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โรงเรียนก็จะพาเด็กๆมาเที่ยว ตามโครงการทัศนศึกษาประจำปีของเด็กๆนะคะ ก่อนเข้าไปในหน่วยงานก็จะมีการสแกนอุณหภูมิแล้วก็ เจลล้างมือ นักท่องเที่ยวทุกคนแม้กระทั่งเด็กๆก็จะให้ความร่วมมือนะคะ ผ่าน ได้ไหมคะ ได้ไหม ก็จะมีโรงเรียนต่างๆพาเด็กมาทัศนศึกษาตามโครงการ
ใช่ อาจจะอยู่จังหวัดอื่น
จะมีร้านค้าให้บริการด้วยน้ำชากาแฟ น้ำดื่ม
แล้วต่อไปจะไป สถานที่ท่องเที่ยวตรงไหน เพื่อนผมหายไปไหนหมด
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งก็จะมีจักรยานให้เช่า มีจักรยานไหมล่ะต้อม ดูดอกบัวฮะมีเหรอ อ๋อจักรยานให้เช่าจะอยู่ฝั่งทางโน้น นู่นอ๋อจักรยานให้เช่าจะอยู่ฝั่งทางโน้น นี่มีเด็กนักเรียนออกมาละไปเช่าออกมาละ คันละเท่าไหร่เด็กๆ20 บาท โอเค นี่คือดอกบัวเขาเรียกดอกบัวอะไรต้อมเขาเรียกดอกบัวอะไร พ่อจีดเขาเรียกดอกบัวอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกบัวอะไร
บัวสวยงามบอกพ่อ
บัวเจ็ดสี
ฮะ
บัวเจ็ดสี
บัวเจ็ดสีโอ้บัวเจ็ดสีหลากหลายมากเลย
ใช่ ออกแดงออกแดงอะไรมันจะมีครบ แต่มันปีนี้มันไม่ครบแดงมันขาด
แดงขาดแดง
ปีที่แล้ว อาจารย์ตุ๊กเห็นไหมมันจะแดงตลอดเลย
นอนพวกเรามาน่ะเนาะ
มาเยอะกว่านี้
โอ้
ปีนี้มันเฉาแล้วทีนี้มันจะขึ้นใหม่แล้วมันจะขึ้นใหม่
ตาบอกว่าสีแดง ตาบอกว่าขาดบัวสีแดง
ชุดแรกมันหายไปแล้วชุดสองก็มันจะขึ้นมาเจ้าเห็นครบ
เรามานี่เป็นครั้งที่สองแต่ครั้งที่แล้วปีไหนยายจำไม่ได้ก็พา ทีมงานมาทัศนศึกษา
ปีนี้บัวงามแบบปีที่แล้วมันจะมีครบสี
ไปยายพาดู ดอกบัวเจ็ดสีดูลานบัว อยู่ที่จังหวัดสกลนคร เบิ่งต่างๆความหลากหลายของสีของดอกบัวก็คุ้มค่าแล้วล่ะเนาะ FC เนาะใครอยากมาเที่ยวมาเด้อ ช่วงปิดเทอม ลูกหลานปิดเทอมมาเที่ยวจังหวัดสกลนคร งามมากเลยนู่นก็คือเป็นรูปปั้นพญานาค เห็นไหมคะรูปปั้นพญานาค
บัวเซิง
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนจะพานักเรียนมาทัศนศึกษาตามโครงการ โอ้ยสีไหนสวยที่สุด FC ว่าสีไหนสวยคะ สำหรับในภาพจริงยายตุ๊กมองตอนนี้ยายตุ๊กว่าสีชมพู สีชมพูสวยเอาฟังตอนนี้ฮะโพสให้ดูสีชมพู บัวเจ็ดสีลานบัวลานดอกบัวเจ็ดสี ป้ายก็ขึ้นชื่อบอกไว้ว่าใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย รอบนอกก็จะเป็นที่ให้ปั่นจักรยานรอบสวนรอบอุทยาน สีเหลืองก็สวย สีเหลืองก็สวยดูสิคะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลย แล้วข้างบนก็จะเป็นลานทางเดินแล้วก็จะแยกกันไป แยกกันไปเห็นไหมคะสีทางเดินเป็นสีปูนแห้ง สีปูนแห้ง ก็จะแยกไปซ้ายไปขวาตรงกลางก็จะมีศาลาให้พักศาลากลางน้ำหนึ่งศาลาฝั่งที่นี้ก็จะมีอีกหนึ่งศาลา แล้วก็จะเดินรอบไปเรื่อยๆรอบไปเรื่อยๆฝั่งทางนู้นไม่ได้จัดเป็นลานนะคะฝั่งทางนู้นจะเป็นแม่น้ำเป็นสระน้ำแต่ว่าไม่ได้ปลูกดอกบัวคงจะเป็นทำลักษณะเหมือนกับเอาน้ำเข้ามา ถ่ายโอนน้ำประมาณนี้เพราะว่าจะเห็น ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นมีน้ำเข้ามีสูบน้ำเข้า ตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของปั่นน้ำให้อะไรล่ะให้ปั่นฟอกออกซิเจนอะไรประมาณนี้ หรือสูบน้ำเข้ายายก็ไม่รู้นะอาจจะดึงน้ำเข้าจากฝั่งทางนู้นอาจจะสูบน้ำเข้าจากสระฝั่งทางนู้น เพื่อจะมาเลี้ยงดอกบัว ซึ่งเป็นจุดเด่นของอุทยานแห่งนี้ ก็จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน สำหรับยายไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่าทำคลิป <laughs> ไม่มีภาพไม่ไปไหนก็ไม่ค่อยมีภาพนิ่งที่สวยๆเพราะว่าลงมาปั๊บก็จับกล้องก็ทำคลิปเลยก็เลยไม่มีภาพ นิ่งบางทีก็ขอแจมวิ่งเข้าไปกับเขา ดูหลากหลายมากๆเลย ถ้ามาดูด้วยตาจริงจะรู้ว่าสวยนะคะ อุทยานบัวเดี๋ยวป้ายเห็นป้ายไหมคะ เห็นป้ายไหมเดี๋ยวยายซูมให้ดูอุทยานบัว อะไรลูก ใครเรียกเราแม่แม่อยู่ทางไหน
ลงไปเอาเงาไปปลูกบ้านเฮาไปยัง
โอ้ <laughs> ลูกว่าให้ลองไปเอาไปปลูกบ้านนะปันไหนเฮาบ่ล่ะลูกว่าสิว่าปรับเฮาบ่ <laughs>
งามสีแม่สี
น้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ม่วงสีเหลือง
บอกพี่ยอดมาเอาไปเป็นไอเดียหน่อย
สี
เพราะบ้านเพื่อนมีสระน้ำนั่นน่ะ เราต้องไปทำสระน้ำประมาณว่าให้น้ำมันอยู่ได้ตลอดปี แม่ว่าน่ะลูกเขาสูบน้ำใส่ได้ลูกน่ะนั่นเอาน้ำจากไอสระฝั่งทางนู้นมาใส่ได้นี่ นะเพราะช่วงนี้มันหน้าแล้งด้วยน้ำมันจะแห้งได้ให้มันไม่ฝนอุ้ยมองไกลๆงามงามมองไกลๆงามงามมูน่ะ
ครับมันบ่ลึกเดะ
ลูกก็เอาไปดัดแปลงไอเดียก็ได้ตัวลูกมีเนื้อที่เยอะๆนะ คุยกันกับลูกลูกเขาได้ไอเดียแล้วเขาจะเอาไปทำที่บ้าน
น้ำร้านบ่มีขายบัวสี
มีเดี๋ยวลูกมี
มีบ่ครับ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูอะไรอีก บ๊ายบาย ยายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ